ในคลิปนี้นะครับพี่จะมาทำการรีวิวเจ้าเบ็ดตัวนี้กันนะครับ นี่เบ็ดที่มีชื่อว่า Rod of the Zenith นะครับทุกคน ซึ่งเจ้าตัวเบ็ดเนี้ยเป็นเบ็ดที่ถูกมองข้ามมากๆใน patch ก่อนๆนะทุกคน เพราะว่าความสามารถเนี่ยไม่คุ้มค่ากับราคาเลย และใน patch อัปเดตล่าสุดนะครับ เจ้าตัวเนี้ยได้เพิ่มความสามารถเข้ามาใหม่นะครับ ให้มีความน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะทุกคน และสเปคคร่าวๆของเบ็ด Rod of the Zenith นะครับ จะมี Raw Speed อยู่ที่ แปดสิบ Luck หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต่ว่า Control เนี่ยจะลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะทุกคน Resilience ห้าเปอร์เซ็นต์ และน้ำหนักเนี่ยสามารถตกได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับ และความสามารถที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็น Passive นะครับ ที่จะมีโอกาสทั้งหมด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการตกได้ปลากลายพันธุ์ราสนะครับทำให้ปลาตัวนั้นเนี่ยราคาสูงขึ้นถึง หกจุดห้า เท่า ก็ถือว่าเป็นเบ็ดฟาร์มเงินอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ และวิธีการไปซื้อนะครับ จะยากในขั้นตอนของการเดินทางนั่นเอง เพราะว่าเราจะต้องดำน้ำไปที่ชั้นสามของมาเรนาเวล ซึ่งก็ขึ้นชื่อเลยครับว่าทางไปชั้นสามเนี่ยยากสุดๆไปเลยครับ และทางไปชั้นสามพี่ก็จะไม่ได้ขับไปให้ดูนะครับทุกคน แล้วเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงชั้นสามแล้วครับ ให้เราเนี่ยเดินผ่านทางแคมป์ตรงนี้ไปนะครับ เพื่อจะทำการเดินทางไปซื้อเบ็ด แล้วเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆตรงนี้เลยทุกคน นี่ มาถึงชั้นสามแล้วไม่ไกลนะ ทางไปซื้ออะไกลตอนขับเรือดำน้ำอย่างเดียว แล้วตัวเบ็ดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กับเจ้า Rod of the Zenith ครับ เตรียมเงินมาด้วยนะทุกคน ราคาเบ็ดอยู่ที่ สิบ ล้านนะครับ โอ้โห ราคาค่อนข้างแพงครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบการตกปลาจากชั้นสามนะครับ ว่าราคาเนี่ยจะสูงเพิ่มขึ้นขนาดไหน และเพื่อให้เบ็ดตัวนี้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ พี่ก็ไปตี buff เป็น controller มานะครับในส่วนนี้ต้องขอบคุณคุณเลิฟด้วยนะครับ ที่แนะนำให้ใช้ buff นี้กับเบ็ดตัวนี้นะ และตัวเหยื่อที่พี่ใช้ก็จะใช้เป็นเหยื่อสาหร่ายนะครับ ที่เพิ่มค่า luck สามสิบห้า Resilience สิบ แล้วก็ Raw Speed ยี่สิบ นะครับ มาทดสอบการใช้งานกัน โดยเราจะพยายามตกให้ได้เจ้า Sea Devil กันนะครับ และเนื่องจากโอกาสติดการกลายพันธุ์เนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ สูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าเราเนี่ยแทบจะตกได้ตัวเว้นตัวเลยนะครับ ใครอยากฟาร์มเงินโดยใช้เบ็ดนี้นะครับ ก็เตรียมตังค์มาซื้อกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวขอเปิดออโรราหน่อยแล้วกันครับ บรรยากาศแบบเหงาๆ นี่เห็นไหมทุกคนติดกลายพันธุ์แล้วครับ จะเป็นออร่าสีม่วงแบบนี้เลย ครับแล้วก็จะขึ้นว่าราสอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ติด Giant Sea Devil แล้วนะครับ มาดูกันว่าจะติดสถานะกลายพันธุ์หรือเปล่านะทุกคน ถ้าเกิดว่าได้ตัวนี้เราก็จะลองนำไปขายกันดูนะครับ ติดไหม ตอนนี้ลบถึง แปดสิบ ก็จะค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงนะ โอเคใกล้แล้วครับ ขอให้ติดเถอะ โอเค ติดสถานะเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันหน้าตาเป็นไงนะครับ ติดสถานะลาด นี่มันก็จะมีออร่าแบบ ม่วงๆ เป็นแบบไอละอองม่วงๆแบบนี้นะทุกคน โอเค เราลองเอาไปขายกันดูครับ เดี๋ยวเราจะเทียบราคากับเจ้า Sea Devil แบบปกตินะ ว่าราคาต่างกันเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวขอเอาขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับทุกคน แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Giant Sea Devil แบบปกตินะครับ ที่ไม่ติดสถานะอะไรนะ ลองมาขายกันดูครับ ตัวปกติราคาจะอยู่ที่ แปดพันหกร้อย นะครับ อ่า ตัวปกติ แปดพันหกร้อย เดี๋ยวดูตัวที่ติดสถานะกันนะทุกคน นี่มาแล้วครับ ติดสถานะราดนะครับ ราคาก็จะไปที่ สี่หมื่นสองพัน โอ้โห โอเคครับ แล้วสำหรับใครที่ต้องการเบ็ดฟาร์มเงินในระดับกลางๆนะครับ ก็ มาซื้อเจ้าตัวนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ กับ Rod of the Zenith นะครับ แต่ว่าพี่แนะนำให้เก็บอีก ห้า ล้านไปซื้อเบ็ด ตัวเปซึมเลยดีกว่าครับ <laughs> อันนี้ก็ได้ตัว skin มาครับ เดี๋ยวลองใส่ skin ให้เพื่อนๆดูกัน โอ้โห ใส่ skin แล้วสวยขึ้นเยอะครับทุกคน โอเคครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ